เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการระลึกถึงความดีงามและพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับคุณในพระสัญญาประจำวัน หัวข้อพระเจ้าทรงใส่ใจรายละเอียดชีวิตของคุณ มัทธิวบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด นกกระจาบสองตัวขายกันบาทเดียวไม่ใช่หรือ ถึงกระนั้นก็ไม่มีสักตัวเดียวที่ตกถึงพื้นนอกเหนือจากพระประสงค์ของพระบิดา และแม้แต่ผมทุกเส้นบนศีรษะของท่านก็ทรงนับไว้ทั้งหมดแล้ว ฉะนั้นอย่ากลัวเลย ท่านมีค่ายิ่งกว่านกกระจาบหลายตัว พระเจ้าทรงรู้จักคุณดีและห่วงใยคุณ ชีวิตของคุณอาจจะเคยรู้สึกเหมือนคุณกำลังเดินหลงทางอยู่ในหมู่ฝูงชนจำนวนมากไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ผมมีข่าวดีก็คือพระเจ้านั้นทรงทราบและใส่ใจเกี่ยวกับทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ วันนี้พระเจ้าทรงทราบทุกรายละเอียดในชีวิตของคุณ พระเยซูตรัสว่า ถ้านกตัวเล็กสามารถตกลงมาจากต้นไม้ได้ และพระเจ้าได้ทรงเฝ้ามองสังเกตเห็น พระเจ้าจะทรงทราบรายละเอียดชีวิตของคุณมากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระองค์ทราบแม้กระทั่งเส้นผมบนศีรษะของคุณด้วยซ้ำ นี่คือพระองค์ทรงใส่ใจคุณ พระองค์ทรงทราบถึงความกังวล ความห่วงใย ความยากลำบากที่คุณเผชิญอยู่ พระเจ้าไม่เพียงแค่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของคุณเท่านั้น แต่ทรงใส่ใจในรายละเอียดเหล่านั้นด้วย พระองค์เชื้อเชิญให้คุณนำความกังวลปัญหามาสู่พระองค์ พระเจ้าไม่เคยยุ่งเกินกว่าจะฟังและตอบคำอธิษฐานของคุณ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับว่า พระเจ้านั้นทรงทราบและใส่ใจในทุกๆทุกรายละเอียดในชีวิตของลูกของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่ลูกเป็นคนมีคุณค่าและมีความสำคัญต่อพระเจ้าจริงๆ ขอบคุณที่พระองค์ทรงห่วงใยทุกสิ่งในชีวิตลูก ทรงใส่ใจแม้กระทั่งในสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของลูก ลูกรู้และมั่นใจว่าพระเจ้ารักลูก ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู